กลับสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel นะคะ ถ้าเพื่อนๆชมคลิปแล้วเห็นว่าคลิปของแม่เพชรมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของแม่เพชรนะคะ เปิด 4 อาชีพเตรียมตัวรับเงินเยียวยาโควิด 5,000 บาท 3 เดือนก่อนใครนะคะหลังจากที่รัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 นะคะ เปิดให้ลงทะเบียนผ่าน www เราไม่ทิ้งกัน.com นะคะ ซึ่งมีประชาชนลงทะเบียนแล้วกว่า 20 ล้านคนนะคะ ซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้งนะคะ เมื่อวันที่ 2 เมษายน นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้าการตรวจสอบข้อมูลผู้ลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาทจากรัฐบาลว่า จากการตรวจสอบ 4 กลุ่มอาชีพที่มีฐานข้อมูลอยู่แล้วทำให้ตรวจสอบความเดือดร้อนได้ง่ายเป็นกลุ่มแรกๆนะคะ ที่จะได้รับเงินเยียวยาเพราะสามารถประเมินผลกระทบได้ง่ายเพราะมีข้อมูลที่ชัดเจนซึ่งจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 ซึ่งคาดว่าจะทราบผลเร็วที่สุดวันที่ 8 เมษายนนะคะอาชีพที่จะได้รับเงินเยียวยากลุ่มแรกได้แก่นะคะ 1. ผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล 2. คนขับแท็กซี่นะคะ 3. วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง 4. มัคคุเทศก์นะคะ ขณะที่กลุ่มอาชีพที่จะไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทคือผู้ที่ได้รับผลกระทบจนทำให้ต้องทำงานที่บ้านแต่เงินเดือนยังได้ครบ กลุ่มที่ยังทำงานแต่ยังได้รับเงินเดือนครบเหมือนเดิมกลุ่มที่ตกงานมาเป็นปีหรือตกงานมานานก็จะไม่ได้รับสิทธิ์รวมถึงกลุ่มที่ทำงานในร้านค้าที่ปิดมาก่อนในช่วงที่มีการระบาดของโควิดก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลนะคะจากข่าวสดออนไลน์นะคะ ค่ะอยากบอกรัฐบาลว่าคุณเอาอะไรมาวัดนะคะ คือทุกคนน่ะเดือดร้อนหมดทุกสาขาอาชีพนะคะไม่ใช่จะเดือดร้อนแต่กลุ่ม4อาชีพนี้นะคะควรแบ่งให้อาชีพอื่นๆด้วยนะคะถ้าพูดถึงความเดือดร้อนหรือพูดถึงความกระทบได้รับผลกระทบทุกสาขาอาชีพนะคะ รัฐบาลทำอย่างนี้นะคะ ไม่ถูกต้องนะคะไม่ถูกต้องนะคะอยากให้รัฐบาลนะคะ เร่ง ทำมาตรการให้เร็วอ่ะคือให้เยียวยาลงไปทุกสาขาอาชีพเลยนะคะเรื่องได้รับผลกระทบเนี่ยได้รับกันทุกคนนะคะ คุณอย่ามองไปแค่สีอาชีพนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ คุณต้องให้ความสำคัญกับทุกสาขาอาชีพนะคะที่ได้รับผลเดือดร้อนนะคะขอขอบคุณ ข้อมูลนะคะจากข่าวสดออนไลน์เนาะแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะดูข่าวนี้แล้วก็จะปรี๊ดขึ้นนิดนึงนะคะเพราะว่า ใครๆอ่ะก็เดือดร้อนกันนะคะ ไม่ใช่แค่4อาชีพนี้นะคะ